สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันกับ 8 วิธีอ่านเค้าไพ่บาคาร่าที่เจอบ่อยในตอนที่ 2 กับอีก 4 เค้าไพ่ที่เหลือ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควรทำตามครับ หาเค้าไพ่2ตัวตัด เค้าไพ่2ตัวตัด หมายถึงไพ่ที่ออกติดต่อกันไม่เกิน 2 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครบ แล้วจะตัดไปฝั่งตรงกันข้าม วิธีเล่นคือจากรูปจะเห็นได้ว่าไพ่แดงในคอลัมน์ที่ 1 5 8 1 5 ออกชนะติดต่อกัน 2 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครบ 2 ครั้ง แล้วจะเปลี่ยนไปออกน้ำเงิน ถ้าหากว่าไปเจอเค้าไพ่บาคาร่าแบบนี้ ให้รอฝั่งแดงออกจนครบ 2 ครั้ง แล้วค่อยเล่นน้ำเงิน ถ้าฝั่งแดงออกมาแค่ครั้งเดียวก็อย่าเพิ่งเล่น ให้รอจนกว่าจะออกครบ 2 ครั้ง 6 เค้าไพ่3ตัวตัด เค้าไพ่3ตัวตัด หมายถึงไพ่ที่อยู่ในคอลัมน์ใดๆที่ชนะติดต่อกันไม่เกิน 3 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครบ 3 ครั้งไพ่จะตัดออกเป็นสีตรงข้าม วิธีเล่นคือจากรูปไพ่ในคอลัมน์ที่ 4 5 7 1 3 1 6 ออกชนะติดต่อกัน 3 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครับ 3 ครั้งไพ่ก็เปลี่ยนไปออกสีตรงข้าม ซึ่งถ้าเจอเค้าไพ่แบบนี้สมมุติไพ่ออกมาถึงคอลัมน์ที่ 13 ไพ่ฝั่งแดงออกตาแรก ให้รอจนออกครบ 3 ครั้ง ถ้าออกไม่ครบก็จะไม่เล่น แต่เมื่อใดก็ตามที่ออกจนครบ 3 ครั้ง ตาต่อไปให้แทงฝั่งน้ำเงินทันที 7 เก็บเค้าไพ่4ตัวตัด เค้าไพ่4ตัวตัด หมายถึงไพ่ในคอลัมน์ใด ๆ ที่ผลชนะของไพ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะติดต่อกันไม่เกิน 4 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครบ 4 ครั้งแล้วไพ่จะตัดไปออกสีตรงข้าม วิธีเล่นคือจากภาพจะเห็นได้ว่าไพ่ในคอลัมน์ที่ 4 9 1 0 1 4 1 7 ออกชนะติดต่อกัน 4 ครั้ง พอชนะติดต่อกันครบ 4 ครั้ง จะเปลี่ยนไปออกสีตรงข้าม ถ้าเจอแบบนี้ให้รอจนกว่าไพ่จะออกครบ 4 ครั้ง พอไพ่ออกครบ 4 ครั้งเมื่อไหร่ ต่อไปก็ให้เล่นฝั่งตรงข้าม ให้สังเกตว่าเค้าไพ่4ตัวตัดในแต่ละคอลัมน์จะชนะติดต่อกันไม่เคยเกิน 4 ครั้งเลยครับ 8 เค้าไพ่แดงไม่ติด หรือเค้าไพ่น้ำเงินไม่ติด หมายถึงไพ่ออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแค่ครั้งเดียว แล้วจะไม่ออกฝั่งนั้นเบิ้ลอีกครั้ง จะเปลี่ยนไปออกฝั่งตรงข้ามเลยคำว่าไม่ติดในภาษาบาคาร่าจะหมายถึงไม่มีออกเบิ้ล2นั่นเอง วิธีเล่นคือจากรูปไพ่แดงในคอลัมน์ที่ 8 1 0 1 2 1 4 1 6 1 8 ออกตามลักษณะเค้าไพ่แดงไม่ติด ถ้าเจอแบบนี้เมื่อรู้ว่าแดงออกไม่ติด เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ออกแดงในครั้งแรก ตาต่อไปเนี่ยก็ให้เล่นฝั่งน้ำเงินแทน ก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำ 8 วิธีอ่านเค้าไพ่บาคาร่าที่ออกบ่อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้โชคดีทุกการเดิมพัน สวัสดีครับ